เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เวทอ่านเดี๋ยวเราแป๊บ เรามาอ่านแถลงการ ตกลงฝนตกลงฝนตก
ก็สามารถทำกิจกรรมได้ครับบริเวณด้านหน้าครับตรงนี้ครับนอกรั้วครับ ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยว รายงานเพื่อให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล เดี๋ยวรอสักครู่นะครับทางคณะไทยไม่ทน คิดว่าจะทำตามแนวทางที่รัฐบาลวางกรอบไว้ เพื่อไม่ให้เชื้อโควิดแพร่กระจายนะครับทุกอย่าง
ขอขอความร่วมมือท่านเว้นระยะห่าง
แล้วก็ไม่มี ผู้มาฟังปราศัยเพียงเราจะพูดกับ พรรคประชาธิปัตย์
ขออนุญาตอ่านแถลงการนะครับ แถลงการคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยฉบับที่สาม ถึงพรรคประชาธิปัตย์ จากสถานการณ์ภัยพิบัติการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมา ตอกย้ำความไม่มีประสิทธิภาพและในการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ที่ดีแต่รักษาอำนาจรักษาผลประโยชน์พวกพ้องและนายทุน โดยที่ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนแม้แต่น้อย จนประชาชน ตั้งสมัญญานามว่ารัฐบาลฆาตกร ทางคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย รู้สึกเสียดายพรรคการเมืองเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอย่างพรรคประชาธิปัตย์ ที่ต้องติดร่างแห รัฐบาลเผด็จการเช่นนี้ และเป็นรัฐบาลฆาตกร ต่อไปประชาชนจะพูดได้อย่างเต็มปากว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคฆาตกรเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์จะได้กระทำอย่างผิดพลาดอย่างมหันต์ตบัดสัตย์ต่อประชาชน โดยการเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ขัดต่อที่ประกาศไว้ในตอนหาเสียงเลือกตั้ง ครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่พรรคประชาธิปไตย ได้จะได้แก้ไขความผิดพลาดและเรียกศรัทธา จากประชาชนคืนมา โดยการถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วม รัฐบาลฆาตกร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ พลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยทันที อันเป็นความต้องการสูงสุดของประชาชนทั้งประเทศ จะเป็นการช่วยชีวิตประชาชนได้อีกจำนวนมาก จากรัฐบาลฆาตกร หากพรรคประชาธิปัตย์เห็นแก่ชีวิตของประชาชน ต้องถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลฆาตกรโดยเร็วที่สุด คณะ ไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลำดับต่อไป จะเป็นการ อภิปราย ต่อ ผู้แทนประชาชน ผ่านคณะ ไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย
พรรคประชาธิปัตย์สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยความเคารพ กระผมนายเศวต ทินกูลในฐานะ ตัวแทนเกษตรกรคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยขออนุญาตอภิปรายในความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสของพี่น้องประชาชน ผมจะกล่าวได้ว่า ด้วยเกียรติภูมิความเป็นมาของพรรคประชาธิปัตย์ พี่น้องนักข่าวคนรุ่นใหม่หรือพี่น้องประชาชนที่ อายุยังไม่ถึงหรืออาจจะไม่ทราบความเป็นมาของพรรคประชาธิปัตย์ผมก็จะขอไล่เรียงประวัติความเป็นมาเริ่มตั้งแต่ พรรคประชาธิปัตย์นั้นได้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีหัวหน้าพรรคคนแรกชื่อนายพวงอภัยวงศ์ ความเป็นนายพวงอภัยวงศ์นั้น ผมจะต้องเท้าความสักเล็กน้อย มาจากราชินีกูลฝ่ายหญิงของไทยแต่งงานกับ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ในลำดับต้นๆของกัมพูชาแล้วแตกหน่อ ออกมาเป็นเจ้าฟ้าอภัยภูเบศรได้ย้ายรกรากถิ่นฐาน